เรายังอยู่กันที่ประเทศญี่ปุ่นบนเกาะฮอกไกโดกับเทศกาล Sapporo Snow Festival ครั้งที่ หกสิบสี่ งานเทศกาลศิลปะแกะสลักหิมะระดับโลก ซึ่งงานนี้มีทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งที่ทางญี่ปุ่นได้แกะสลักหิมะเป็นรูปพี่เบิร์ดมันเกิดอะไรขึ้นทำไมพี่เบิร์ดถึงได้รับเกียรตินี้เท่านั้นยังไม่พอ เราจะไปติดตามกันว่าทีมไทยจะทวงแชมป์แกะสลักน้ำแข็งได้หรือไม่ ติดตามทั้งหมดนี้ได้คืนนี้ในเรื่องของเรื่อง
สวัสดีครับ คืนนี้ครับเราอยู่กับเทศกาลแกะสลักหิมะระดับโลก Sapporo Snow Festival ครับ ซึ่งเทศกาลนี้ครับทางญี่ปุ่นได้ให้เกียรติประเทศไทยแกะสลักวัดเบญจมบพิตรซึ่งสวยงามและยิ่งใหญ่เป็นอย่างมากครับเท่านั้นยังไม่พอครับเพราะภายในงานนี้ครับยังมีอยู่จุดจุดหนึ่งครับที่ทางญี่ปุ่นนั้นได้แกะสลักหิมะเป็นรูปพี่เบิร์ดครับทำไมต้องเป็นพี่เบิร์ดและมันเกิดขึ้นได้อย่างไร เราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
ตอนที่เกิดเหตุการณ์สึนามิญี่ปุ่นพี่จำได้ว่าพี่เบิร์ดโทรมาหาพี่บอกว่าเรามีเพลงของเรา ซึ่งเราเคยร้องตอนที่เกิดเหตุการณ์สึนามิของเราเนี่ยเบิร์ดอยากจะร้องเพลงนี้ให้กับคนญี่ปุ่น
จริงๆแล้วพี่เบิร์ดเป็นคนชอบประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วนะพี่เบิร์ดเป็นคนชอบชอบเนื่องจากเนื่องจากเวลาพี่เบิร์ดเหนื่อยมากๆเนี่ยว่าที่นี่ประเทศนี้ประมาณแค่สี่ห้าชั่วโมงเองเราก็จะได้รับความเป็นเอเชียเหมือนกันอาหารการกินเราก็จะคล้ายๆกันแล้วคือที่นี่สร้างความสุขให้พี่เบิร์ดเนี่ยแต่วันหนึ่งปรากฏว่าที่นี่เขาประสบความ เขาลำบากเขาเขาเกิดสึนามิเขาเหมือนเหมือนเพื่อนเราอะที่เรามาบ้านเพื่อนบ้านนี้แล้ว happy มากเลยอะถ้าผมข้างเรากินอะไรต่างๆใช่ไหมครับแล้วบ้านเกิดไฟไหม้บ้านเกิดน้ำท่วมบ้านเกิดอะไรเราก็เศร้าเราก็อยากช่วย เราจึงร้องเพลงช่วยเราจึงทำทุกอย่างช่วยเขาไม่ใช่พี่เบิร์ดคนเดียวนะหมายถึงคนไทยแล้วก็ทีมงานทุกคนทำ
อีกไม่นาน ก็จะเป็นเวลาของวันใหม่ อีกไม่นานเราคงเห็นดวงตะวันส่องแสงที่ตรงขอบฟ้า
まずあのきっかけは Thai for Japan のビデオだったんです。タイの方々があの笑顔で、えー、もう一回元気になってほしい日本人、それから笑顔を取り戻してほしいというプラカードを上げておっしゃってるあの映像を見て感動したんです。で、その後で聞いていますと、日本語で歌って「涙」って歌ってくださってるその方がバードさんだっていうことを知って、あ、このバードさんぜひ日本に来ていただきたいというふうに思いました。
さえ残した涙
本当に今回の、あの歌がきっかけで、やっぱりあの歌をぜひ多くの方々に聴いていただけると、タイの方々の気持ちをバードさんがこう伝えてくださってるんで、まずはあの Thai for Japan を皆さんに見ていただきたいです。
涙こらえて新顔
พอเขาติดต่อมานี่นะคะเขาบอกว่าทันทีที่เขาได้เห็นพี่เบิร์ดได้ฟังเพลงพี่เบิร์ดนะคะแล้วก็ได้เห็นมิวสิกวิดีโอเนี่ยเขาประทับใจมากคือในที่ประชุมเขาเนี่ยทุกคนร้องไห้นะคะแล้วก็เขาเห็นถึงความตั้งใจที่ที่พี่เบิร์ดและพวกเราทุกคนเนี่ยให้กับคนญี่ปุ่น
คลื่นลูกใหญ่ผ่านไป ทิ้งไว้เพียงคลื่นน้ำตา คลื่นน้ำใจเข้ามา ทดแทน เมื่อฟ้าได้ลิขิตกระชากชีวิตนับแสน ปาดน้ำตาร้านแค้นแล้วเดินต่อไป แล้วมันจะผ่านไป
จุดที่ประทับใจเขาก็คือว่าจุดที่มันจริงจากภาพ ของคนทุกคนนะคะที่ถือป้ายแล้วก็ให้ใจอันนั้นออกไปทุกอย่างมันมันเรียวมากไม่ใช่การกำกับการแสดงมันคือมัน based on จริงๆความรู้สึกจริงๆนั่นก็คือที่มาทั้งหมดค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่เขาเห็น เขาเห็นเขาจึงติดต่อมาพี่ว่าเลยว่าดีมากเลยครับรถไปรถไปเลยบ้านพี่เมืองน้องอยู่แล้วมีอะไรที่เหมือนเหมือนกันไม่เยอะตั้งแยะพอเวลาบ้านเมืองมันมีความทุกข์เขาก็มาเป็นชาติแรกเลย
อืมใช่ใช่ใช่ครับพี่
ใช่ไหมพ่อเป็นชาติแรกเลยก็ส่งหมอส่งพยาบาลส่งแรงงานชาติแรกเลยเพื่อที่รู้สึกโหมาช่วยทำไมดีจังเลยแต่คราวนี้พอเขามีความสุขกันเขานึกถึงเราอีกอะเพราะฉะนั้นพี่เบิร์ดมาเลยครับ
ใช่ใช่
Thailand and Japan have much in common. They have a rich culture and history, wonderful food, music and dance. Traveling in Japan is very warm-hearted people. It makes me happy to see Japan on its way to recovery after earthquake and tsunami. Thank you so very much for beautiful friendship. ありがとうございます。
และนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทางญี่ปุ่นได้เลือกพี่เบิร์ดครับ ช่วงหน้าครับกับรูปปั้นพี่เบิร์ดจะออกมาเป็นอย่างไร จะเหมือนตัวจริงขนาดไหน พักสักครู่เดียวครับกำลังเดือดร้อนจากภัยสึนามิ ซึ่งทางญี่ปุ่นครับก็ได้เห็นถึงความมีน้ำใจนั้น
สนับสนุนโดย
และตั้งใจที่จะทำอะไรตอบแทน นี่คือบรรยากาศในงาน Sapporo Snow Festival ครั้งที่ หกสิบสี่ ครับ ซึ่งมีการแกะสลักหิมะเป็นรูปศิลปินไทยที่ตั้งอยู่โดดเด่น ถือเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยอีกอย่างหนึ่งในงานนี้ครับ
ตอนที่เขาบอกว่ามาศึกษาที่จะทำหุ่นที่ต้องมีขั้นตอนในการทำหุ่นใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ยังไงบ้างครับพี่
คือ ทีแรกก็คนอย่างพี่อ่ะพี่ก็คิดว่าพี่แบบอ่า ประมาณประมาณหนึ่งอย่างไม่เขามากันแบบโอ้โหสิบคนเลยครับเขาจะมาวัดตัววัดตัววัดเท้า ให้ยืนเฉยๆนะครับแล้วก็ค่อยๆหันหันหันเพื่อเห็นเราทุกมุมเพื่อเก็บรายละเอียดให้มากที่สุด
でタイに行ってあのバードさんの写真を撮った時に、バードさんこの形でさんびゃくろくじゅうどずっとこうワンカットワンカットずっと回っていただいて、あのもうさんびゃくろくじゅうど全部写真を撮らせていただきました。本当に嫌な顔一つせず、言ったことを全部やっていただいたので、本当にあの助かりました。時間は、えーと、本当に忙しい方なので、あのいちじかんしかあのいられない、あのできないっていうことだったんですけど、本当にいちじかんずっと付き合っていただいて、バードさんの身長がひゃくななじゅうななセンチっていうことなので、ここにひゃくななじゅうななセンチにあの高さを作って、まあ、あの太さも大体見た感じだと同じような感じだと思うんですけど、はい、人物とかその例えば動物だとかっていうものはすごい難しくて、やっぱ顔の表現とかその体の表現っていうのが建物と違うので、あのとても難しいです。洋服とかのそのシワとか、あのそれも雪で表現するのがすごい難しいので、あの、まあ、顔はまだあれですけど、まあ、顔の骨格だとかそういうのも難しいですね。
และแล้วก็มาถึงวันเปิดตัวหุ่นพี่เบิร์ดที่งาน Sapporo Snow Festival ที่มีนักข่าวมาทำข่าวมากมายพร้อมๆกับการถ่ายทอดสดในงานนี้อีกด้วยครับ
ดีใจนะครับปลื้มใจต้องต้องขอบคุณทางทางทีมงานทุกคนนะครับที่ทำให้พี่เบิร์ดเป็น twin น้ำแข็งอยู่ที่นี่อีกคนหนึ่งนอกจากเราเคยมีเบิร์ดแลนด์แล้วนะครับก็ยังมี twin อยู่ที่นี่แต่พี่เบิร์ดอยู่ที่นี่ได้อีกหลายหลายวันให้คนทั้ง ทุกมุมโลกครับเข้ามาเราได้เห็นว่า เรามีทั้งตัวพี่เบิร์ดอยู่ที่นี่แล้วก็แนะนำวัดเบญจของเราด้วยครับผม คือพี่เบิร์ดกลับมาว่าพี่เห็นใจก็มากกว่าเห็นหุ่นนะ ที่เห็นที่ที่เราเห็นหุ่นเนี่ยมันอาจจะแบบว่ามันไม่ไม่เห็นจะเหมือนเลยไงมันเป็นน้ำแข็งมันไม่เห็นลูกตามันไม่เห็นอะไรใช่ไหมครับแต่ใจเขาอะที่ทำให้เราเนี่ยพี่เบิร์ดเห็นไปถึงตรงนั้นนะว่าเขาตั้งใจทำให้เราอะเขาต้องทำให้เราชื่นใจขอบคุณเราพี่รู้สึกอบอุ่นมากเลยพี่รู้สึกว่า เออที่ไหนก็เมืองไทยอะถ้าเขารู้จักเรา แล้วก็เข้าใจกันแล้วก็ถ้าเกิดเรา sincere ในใจเราไม่มีอะไรเลยเรามาเรามาให้เขาเราไม่ได้เราไม่ได้มา รับจ้างโชว์ตัวสลึงนึงเราก็ไม่ได้รับแต่ว่าเราแค่เรามาเพื่อเรามาให้เขาอะเพราะว่าเขาให้เราใช่ไหมครับพอมาถึงนี้แล้วสื่อต่างๆก็มาถามก็เราก็บอกไปตามความจริงว่าเรารู้สึกอย่างนี้จริงๆจริงๆแล้วเราชอบประเทศญี่ปุ่นมากๆเมื่อมีเรื่องอะไรเราก็ดูแลเรา ระวัง happy เขารู้สึกถึงเรา
อืม
นี่ก็พูดไปตามตรงอย่างที่เรา
อืม
ที่เข้าใจ
เสียงเพลงและศิลปะมันช่วยเยียวยาจิตใจและทำให้คนรักกัน
อืม
ในความรู้สึกพี่ตรงนี้มันมันมันใช่ไหมครับสำหรับสิ่งที่ ญี่ปุ่นรู้สึกกับคนไทยและพี่รู้สึกกับประเทศญี่ปุ่น
ใช่ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยสองประเทศมีอะไรที่เหมือนกันมากแล้วก็มีอะไรที่ต่างกันที่เป็นเสน่ห์ที่เหมือนกันมากคือเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยกันทั้งสองทั้งสองบ้าน
ครับผม อืม อืม ครับผม ครับผม
แล้วก็เรามีสถาบันครอบครัวคือคนญี่ปุ่นรักครอบครัว
อืม
ไม่ก็เรียกตีกันเราคนไม่เคยเห็นคนญี่ปุ่นตีกันเลยเราไม่เคยเห็นเสียงดังเลยเนี่ยนะครับมีอะไรที่เหมือนกันแต่ที่แตกต่างคืออากาศ เขาหนาวขนาดนี้เขาทำให้ความหนาวกับสิ่งที่เขาเจอจากธรรมชาติกลายเป็น festival กลายเป็น
ครับผม
activity ที่ทำให้ทุกคนมีความสุขมันเหมือนกันครับเมืองเราบ้านเราร้อนมากร้อนจะตายกลับกลายเป็นประเพณีสงกรานต์สาดน้ำเล่นกันมันเป็นอะไรที่คล้ายกันมากๆนะครับ
ครับผม อืม อืม
เมื่อมีเพลงเข้ามาเป็นเกี่ยวดองด้วย
อืม
harmony ของเพลงคำของเพลงแต่ความรู้สึกที่ดีพี่ว่าสานต่อกันอย่างได้สนิทครับ
เพราะเพลงนี่แหละครับเขาถึงเห็นนะฮะที่ที่ร้องตอนที่เขาประสบภัยสึนามิ
ใช่ ใช่ครับอย่างเมื่อคืนนี้มีเฟสก็มากันทุกประเทศเลยนะครับฮาวงฮาวายมากันหมดเลยพี่รู้สึกว่าดีมากที่ขึ้นไป
อืม
speech แล้วทุกคนรู้จัก รู้จักเราด้วยไม่ใช่รู้จักเราด้วยเป็น star เป็นนักร้องหรือเป็นอะไรรู้จักคนคนหนึ่งซึ่งมาที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยที่ที่รักกันและก็ช่วยเหลือกัน
ไม่ใช่เฉพาะของคุณแดนด้วยเขาสร้างวัดเบญจมบพิตรด้วย
ใช่อันนี้แหละยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับคนไทย
อืม
เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยทำทำวังไปครั้งหนึ่งนะครับครั้งนี้นี่ก็เป็น วัดที่สวยงามมากๆอ่ะแล้วเขาทำเท่าเกือบเท่าขนาดจริงทุกอย่างเลยพี่ถึงหันไปไหว้ เพราะเราเห็นวัดอ่ะเราก็หันไปไหว้ เห็นแล้วรู้สึกแบบ นี่วัดไทยอ่ะอยู่ข้างหลังเราแต่ว่าเป็น snow โหเขาต้องใช้ทหารหลายคนนะครับที่ใช้ที่มีชื่อฝีมือเห็นแล้วรู้สึกอบอุ่นกับ culture หรือว่าขนบธรรมเนียมประเพณีของเราที่ใกล้เคียงกัน
สุดท้ายนี้ครับมีอะไรอยากจะพูดอีกไหมครับที่ได้มายืนณตรงจุดนี้แล้วอยากเห็นงานต่างๆมากมายที่เขาทำเพื่อคนไทย
ต้องในนามของ คนไทยเราต้องขอขอบคุณเขาอะขอบคุณเขามากๆที่เขาในวันที่ในวันที่เราเจ็บปวดเขาก็มาเป็นคนแรกพาหมอพาพยาบาลมาแล้วในวันที่เขาเจ็บปวดเราก็เฮโรเอาเขาเก็บอาหารการกินต่างๆทำทุกอย่างที่เราทำได้พอมาถึงวันที่จะมีความสุขการเริ่มต้นใหม่ของปีเขาก็นึกถึงเรานึกถึงเราไม่ใช่นึกถึงแบบ อย่างอื่นแต่นึกถึง culture นึกถึงความสวยงามนึกถึงขนบธรรมเนียมประเพณีจึงนำวัดทั้งวัดมาตั้งแล้วก็คนของชาวบ้านเขาก็คือพี่เบิร์ดที่เบิร์ดนั่นแหละเขาเขาเป็นคนชอบเขาก็เอาเนี่ยไอ้เบิร์ดเนี่ยเอามาตั้งเอาไว้ตรงนี้ทำให้รู้สึกว่า ถ้าคนไทยมาก็จะมีพี่เบิร์ดอยู่ตรงนี้พี่เบิร์ดจะพาชมวัดอย่างนี้เพราะว่าขอบคุณประเทศญี่ปุ่นขอบคุณฮอกไกโดขอบคุณซัปโปโรแล้วก็ขอบคุณคนไทยที่มีน้ำใจดีๆทำให้เขาเห็นถึงคุณค่าของการให้ของคนไทย
วันแรกที่พี่มาที่เนี่ยเขาบอกกับพี่ว่ารู้ไหมสำหรับทีมงานทุกคนโปรเจกต์นี้เขาเรียกว่า Dreams Come True พวกเขาพี่แบบชื่นใจแทนพี่เบิร์ดกับแฟนเพลงพี่เบิร์ดมากๆเพราะว่า ทุกคนรักพี่เบิร์ดไปที่ไหนเนี่ยเขาจะติดป้าย We Love Bird ไว้ทั้งหมดแล้วเมื่อเช้านั้นด้วยความรู้สึกเขาคือ มัน Dreams Come True ใช่ไหมคะ
気持ちが通じた涙。タイと日本で言葉も通じないけど。
ความพิเศษในงาน Sapporo Snow Festival ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทย ซึ่งกำลังสร้างชื่อเสียงในขณะนี้นั่นก็คือทีมแกะสลักหิมะจากประเทศไทย ซึ่งกำลังแข่งขันกันอยู่ครับ พวกเขาจะสามารถทวงแชมป์กลับมาได้หรือไม่ ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ